เอาล่ะในคลิปนี้ผมก็ จะมาโปรโมทช่อง ที่ขอมาเมื่อกี้เป็นแอนิเมชันนะ ก็ส่วนใหญ่เพราะว่าที่อยากจะโปรโมทให้ก็ ก็เรื่อง ส่วนใหญ่หน่อยเนาะจะทำเกี่ยวกับ จะทำเกี่ยวกับพวกสร้างเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ อันนี้มี playlist ด้วยเนาะ มีเพลงที่ผมชอบ และแถบชุมชนก็มีด้วยเนาะ อ่ะกดไลค์ กดไลค์ไปเลย แต่วันนี้ผมก็ รู้สึกแปลกเพราะว่า เพราะว่าวันนี้ ก็พรุ่งนี้วันศุกร์เพราะว่าถ้าวันเสาร์อ่ะ จะมีขบวนการอะไรเข้ามาหรือเปล่าจะเป็นภาพไทยในวันในในวันเสาร์ที่สามสิบแหละ แต่เพราะวันที่สองจะไม่อยู่อีก ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ววันที่สอง เผื่อว่าจะกลับมาทำคลิปไหม ก็ไม่แน่ใจนะว่าลืมหรือเปล่าถ้าลืมก็ ก็ถ้าไม่รังเกียจก็ก็ลืมไปแล้วกัน อ่ะ เราโปรโมทให้ ให้ ให้คนที่ ที่มาบอกผมเมื่อกี้นี่เองแหละ อ่ะฝากกดไลค์ด้วยล่ะไปก่อนเผื่อว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น